สวัสดีค่ะ เอ็ม เอ็ม ดี กิลม่านะคะ วันนี้กิลม่าจะมาร้องเพลงนะคะ ที่แบบฉบับของตัวเองร้องเพลงเองนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนเขาจะสนใจหรือเปล่าสิ่งที่กิลม่าร้องนะคะ ถ้างั้นก็เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะคะ แต่ว่ามันไม่มีมิวสิกอะไรที่มันมีเพลงอะไรด้วยนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวกิลม่าจะเริ่มร้องเลยนะคะฉันมันเป็นคนที่ไม่พิเศษ เมื่อไรที่ฉันมองท้องฟ้าแล้วรู้สึก อย่างอื่นที่โดดเดี่ยว เดียวดายตลอดเวลา ถึงมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ แล้วจะทำไมถึงต้องทำให้ฉัน ต้องเสียน้ำตาไปกี่ครั้งรู้ไหม เพราะว่าฉันเป็นแค่คนที่อ่อนแอ ไม่มีใครที่เข้าใจความรู้สึกของเรา คนที่อกหักก็มีมากมาย แต่ทำไมถึงต้องให้ฉันเสียใจ แล้วต้องวิ่ง แล้วต้องทิ้งความรู้สึกที่แท้จริง แล้วต้องให้ฉันเสียใจไปกี่ครั้ง แล้วทำไมต้องให้ฉันต้องรู้สึกเจ็บปวดมากมาย แล้วต้องให้ฉันเศร้าโศกเสียใจ ถึงแม้ฉันเป็นแค่มือใหม่ ถึงไม่มีใครเข้าใจ ฉันก็ต้องไม่ทิ้งความหวังอย่างเด็ดขาด และฉันยังพอมีทางที่ต้องเจอกัน สักวันหนึ่งเธอถึงต้องเข้าใจแน่ ว่าฉันรู้สึกกับเธออย่างไร เออมีแค่นี้แหละค่ะ <coughs> หนูร้องได้ประมาณแค่นี้แหละค่ะ ถ้างั้น เอ็ม เอ็ม ดี กิลม่าขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย See you.